นะคะสำหรับเรื่องของสมุนไพรหลายคนบอกชอบเหลือเกินพูดถึงสมุนไพรมันมาจากธรรมชาติน่าจะปลอดภัยแต่เคยได้ยินไหมคะว่าสมุนไพรทั้งหลายรวมถึงยาแผนโบราณเหล่านี้เนี่ยมีการแฝงเร้นไปด้วยสเตียรอยด์
อือหือ ซึ่งไม่ดีแน่นอน
ไม่ดีแน่นอนนะคะเหล่านี้เนี่ยเราเจอกันบ่อยๆเลยและปัจจุบันมีแม้ว่าจะมีแนวโน้มการตรวจพบสารสเตียรอยด์ในยาสมุนไพรและก็ยาแผนโบราณน้อยลงเรื่อยๆทุกปีแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงตรวจเจออยู่นะคะแล้วก็ปัญหาก็คือสารสเตียรอยด์เนี่ยจัดเป็นยาควบคุมพิเศษต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะทำไมถึงต้องมียาใบสั่งแพทย์อันนี้เพราะว่าผลข้างเคียงเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากเลยทีเดียว หากรับประทานในปริมาณที่มากรวมถึงในระยะยาวแล้วเนี่ยก็จะมีอาการเช่นเลือดออกในกระเพาะอาหารกระดูกบางแล้วก็กดภูมิคุ้มกันได้นะแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยวันนี้เรามีข้อมูลดีๆค่ะจากท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มาฝากกันค่ะ
เดี๋ยวนี้มีรูปแบบใหม่ คือเอาสมุนไพรที่เป็นเอ่อเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นใบเนี่ยนะครับ เอาไปชุบ น้ำที่มีสเตียรอยด์อยู่ แล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็ เอามาขายเป็นถุงเพื่อให้ชาวบ้านเอาไปต้ม อันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง พบเพิ่มเติมจากที่เหมือนกับมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นนะนะ คือมันอันตรายตรงที่ว่า เรากินโดยไม่รู้ ว่าเรากิน มากเท่าไหร่ต่อวันแล้วก็กิน ถ้ายิ่งกินนานไปเรื่อยๆก็ยิ่งมีปัญหาที่พบบ่อยๆก็ พวกที่มีเลือดออกในกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะ ปวดท้องเรื้อรังอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ กินเข้าไปเรื่อยๆก็มีเลือดออก อันนี้มีรายที่เป็นกระเพาะทะลุก็พบเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืมนะคะสมัยก่อนจะมาในรูปแบบของยาลูกกลอนนะยาแคปซูลเราก็เข้าใจว่าแบบนี้น่าจะมีการปนเปื้อนเดี๋ยวนี้
ก็คือดูว่าอ๋อมันคงผสมแหละในช่วงขั้นตอนการผลิตแต่นี้พี่แกหลอกตั้งแต่เอาไปชุบเลยแล้วซึ่งปกติแล้วสเตียรอยด์เนี่ยกินแล้วมันจะเห็นผลทันควัน
อ่า ถูก ค่ะ มันจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีแบบนี้
ใช่หายปวดหายเมื่อยอะไรพวกนี้นะครับก็จะไปพูดคราวนี้บอกต่อกันว่ามันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้อย่างนี้ต้องระมัดระวังเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้ผลิตนะคะชุดทดสอบสเตียรอยด์ในยาแผนโบราณอย่างง่ายออกมาจำหน่ายนะคะก็ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 แล้วก็ต่อที่เบอร์ เก้า แปด สี่ หก สาม ค่ะ
ครับผมนะครับรวมถึงถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะมาพูดคุยมาทดสอบให้เห็นเห็นกันในรายการ
อ่า ถูกต้องนะคะ